ลูกเสือ ยิ้มทุกเมื่อเพื่อนลูกเสือ ยิ้มทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ล้อมความรักรวมจิตใจ พร้อมบอกให้กันทุกครา เรื่องงานหนักเบาลูกเสือเราเองนักหนา ไม่เคยเกียจคร้านงานทุกงานเราสักตา ร่วมมือกันทุกเมื่อ ช่วยเหลือกันทุกคราลูกเสือดีมีน้ำใจ เพื่อนลูกเสือ สังคมเชื่อลูกเสือไทย น้องนับถือความซื่อสัตย์ ไว้ ของชาวไทยจึงนิยม
ลูกเสือ เคารพประธานในพิธี ตรง ตามระเบียบ พัก ลำดับนี้ ขอกราบเรียนเชิญดรสุทินแก้วพนา เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ
กับเรียน ท่านกนกวรรณวิลาวัณย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณที่เคารพอย่างสูง กระผมนายสุทินแก้วพนา เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวัน สวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ซึ่งคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ กำหนดให้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคณะลูกเสือแห่งชาติ ตามประเพณีที่ปฏิบัติ ลูกเสือเนตรนารีจะร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมโดยการประกอบพิธี ถวายพวงมาลาถวายราชสดุดีและแต่งเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีพร้อมออกบำเพ็ญประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆทั่วราชอาณาจักรเพื่อถวายเป็นราชสักการะ สำหรับสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ร่วมประกอบพิธีถวายพวงมาลา ในนามคณะลูกเสือแห่งชาติและถวายราชสดุดีณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มีลูกเสือเนตรนารีและพุ่มชาร่วมประกอบพิธีประมาณหกร้อยคน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ขอกราบเรียนเชิญท่านกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในนามของประธานกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติเป็นผู้แทนเหล่าบรรดาลูกเสือ เนตรนารีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในนามคณะลูกเสือแห่งชาติเป็นประธานถวายราชสดุดีและกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตามลำดับขอกราบเชิญครับ
ครับลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ดรกนกวรรณวิราวัณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้วางพวงมาลา หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานได้ประกอบพิธีสักการะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และเป็นผู้นำในเรื่องของการถวายราชสดุดีขอเรียนเชิญครับ ลูกเสือ ถวายราชสดุดี ถอดหมวก นั่ง
ข้า ลูกเสือ เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระบง พระทรง ศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมารีทรงปานีก่อเกือ ลูกเสือ มา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ วุฒิ กาย ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ ตก สมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยป่วยราชไม่ขาด เอ่ย
ลูกเสือ ลุก สวมหมวก ลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.กนกวรรณ วิราวัลย์ ได้กล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขอกราบเรียนเชิญครับ
กรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ ผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดชลบุรี พี่น้องลูกเสือเนตรนารีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยวันนี้ของทุกปี เป็นวันสำคัญของคณะลูกเสือแห่งชาติ ลูกเสือเนตรนารี บุคลากรทางการลูกเสือ ตลอดจนประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องด้วยเป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ซึ่งได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง วันนี้ลูกเสือทุกหน่วยเหล่า ได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ด้วยการมาร่วมวางพวงมาลาถวายราชสดุดี ณ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ และร่วมปฏิบัติกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์โดยพร้อมเพรียงกัน ทั่วราชอาณาจักร ซึ่งเป็นประเพณีของลูกเสือที่ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อถวายเป็นราชสักการะพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และนับเป็นโอกาสอันดีที่ข้าพเจ้าได้มาพบปะกับลูกเสือเนตรนารีและบุคลากรทางการลูกเสือ ในพิธีการที่สำคัญในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกล ทรงเห็นว่า ประเทศชาติจะมีความมั่นคงได้นั้น ต้องมีกำลังกองทัพที่มีคุณภาพ ประชาชนมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงทรงตั้งกองเสือป่า และนำเยาวชนมาฝึกอบรมตามหลักวิชาการทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองในการป้องกันประเทศ ต่อมาได้ทรงเล็งเห็นถึงการปลูกฝังให้เยาวชน รู้จักหน้าที่ ในการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง จึงทรงตั้งกองลูกเสือขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ได้ทรงดำเนินการตราพระราชบัญญัติ ระเบียบ ข้อบังคับ ลักษณะการปกครอง และฝึกอบรมลูกเสือในกองที่ตั้งใหม่ด้วยพระองค์เอง และมีพระราชประสงค์ให้นำกิจการลูกเสือไปเผยแพร่ตามโรงเรียนต่างๆ ในทุกมณฑลของประเทศ จึงทำให้กิจการลูกเสือมีความเจริญรุ่งเรือง และพัฒนาก้าวยิ่งขึ้นไปตามกาลสมัย จวบจนถึงปัจจุบันนับเป็นปีที่หนึ่งร้อยสิบแล้ว ปัจจุบันเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า การลูกเสือมีคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ชาติบ้านเมือง ซึ่งเราพบกันอยู่เสมอว่า ลูกเสือได้ออกบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเสมอ นับว่า ลูกเสือทั้งหลายได้เจริญตามเบื้องพระยุคลบาท ในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติ กระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ให้การส่งเสริมกิจการลูกเสือทั้งในส่วนของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สำนักงานลูกเสือจังหวัด สำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ เช่น ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ลูกเสืออาสากกต ลูกเสือช่อสะอาด ลูกเสือทักษะชีวิต ลูกเสือจราจร ลูกเสือสิ่งแวดล้อม และสมาคมสโมสรโรตารี่ต่างๆ เป็นต้น โดยเฉพาะลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ที่สามารถนำกระบวนการลูกเสือไปสู่ประชาชนได้อย่างกว้างขวาง สร้างความรักความศรัทธาสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานสำคัญของประชาชนชาวไทย ในโอกาสที่ได้มาพร้อมกันต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย จึงให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือทั้งหลายจงพร้อมใจกัน รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อพวกเรา ขอให้ทุกคนจงตั้งจิตปณิธานอันแน่วแน่ สนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชประสงค์เห็นคนในชาติบ้านเมือง มีความสามัคคี มีวินัย ถึงเวลาแล้วที่ทุกภาคส่วนจะต้องทบทวน และเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากิจการลูกเสือ ไม่ว่าจะเป็นลูกเสือในระบบโรงเรียน นอกระบบโรงเรียน จงพร้อมใจกันประสานสัมพันธ์ พัฒนาหล่อหลอมเด็ก เยาวชน และประชาชนให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งเชื่อมั่นว่า เด็กเยาวชนและประชาชนมีคุณภาพและเข้มแข็ง สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์จะมีความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป ข้าแต่พระวิญญาณอันทรงสิริสาวภาพ ตอบด้วยพระเมตตา พระกรุณา และพระปัญญาคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้จะเสด็จสวรรคตไปเป็นเวลา เก้าสิบหก ปีแล้ว พระองค์ทรงประทับอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นใด ขอพระองค์ทรงพระกรุณาทราบว่า บัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะยึดมั่นในกตัญญูกตเวทิตาธรรม รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อยู่เสมอ และจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้กิจการลูกเสือและประเทศชาติอันเป็นที่รักและหวงแหนของปวงชนชาวไทย ได้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนาน
ลูกเสือ ถอดหมวก สงบนิ่ง สวมหมวก ลูกเสือถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ตรงหน้า วันทยหัตถ์
ธารณสา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัยชัยโย
มือลง ตามระเบียบ พัก ครับลำดับนี้ท่านเลขาธิการสภาลูกเสือจะได้นำท่านประธาน ได้ทักทายผู้เข้าร่วมพิธีคณะกรรมการบริหารลูกเสือ ท่านผู้มีเกียรตินะครับหัวหน้าหน่วยราชการ ที่ต้อนรับอยู่ทางด้านบนมาร่วมประกอบพิธีนะครับท่าน
อย่างที่กล่าวไปแล้วเราก็จะช่วยกันสืบสาน
ดรกนกวรรณวิราวัณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ของพระองค์ท่านนะคะ ค่ะถ่ายภาพร่วมกันทันไหมคะเป็นละชุดละชุดได้ยังไงจัดไว้ยังไงคะ
ท่านจะได้ทักทายพูดคุยนะครับและขอบคุณ ทุกท่านที่มาร่วมพิธีใน
เหรอคะ เหรอคะ แล้วก็ค่ะ
รำลึกในมหาพระกรุณาธิคุณ
และท่านท่านที่อยู่ รอให้ไปข้างล่างก่อนเหรอคะ
ในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า
ได้ค่ะงั้นขอไปเยี่ยมแถวก่อนนะคะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
ท่าน อาจารย์ท่านรอไหวไหมยืนไหวไหมขาเจ็บอยู่
ซึ่งวันนี้ ทั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมรวมกันในสองหน่วยงานก็คือทางสำนักงานลูกเสือจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็
งั้นท่านอยู่นี้เนาะ ค่ะ
สำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับ ขณะนี้ท่านรัฐมนตรี
ไงลูก
อ่า
นะ
ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการดรกนกวรรณวิราวัณประธานใน
อ่า โรงเรียนพนัสพิทยาคารครับ
ค่ะอ๋อโรงเรียนภายนอกอ่ะ
พิธีนะครับจะได้
ไม่ใช่ของผมของ
ลงไป
ไม่ใช่นะ
ผมอยู่นู่นยังยังยัง
ทักทาย
อ๋อยัง
ยัง
ท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าหน่วยราชการ
ยัง
อ่ะหนุ่มหนุ่มหนุ่ม
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ นะครับที่มาร่วมพิธีในวันนี้และต่อจากนั้น ท่านจะเยี่ยมกองลูกเสือตามโรงเรียน
ภูมิใจเลย เป็นปี
ต่างๆนะครับซึ่งวันนี้
ตอนเป็นนักเรียนนะ
มีโรงเรียนมาร่วม
เป็นการเปิดประถมฤกษ์
จำนวน สี่สิบแปด โรงเรียน สี่สิบแปด สถานศึกษานะครับที่มาร่วมพิธีนะครับในวันนี้ที่ในภาคสนามนะครับ
ตอนนั้น สวยสง่างาม
ซึ่งท่าน
ให้เริ่มไหน
ประธานในพิธีของเรานะครับดรกนกวรรณวิราวัณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ซ้ายสุดแล้วมา
ท่านได้กำกับดูแล สำนักงานลูกเสือแห่งชาติด้วยนะครับวันนี้ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธี
อันไหนใกล้ ค่ะ
ก็
สวัสดีทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะค่ะ
เยี่ยมกับลูกเสือต่างๆนะครับรวมถึงท่านผู้มีเกียรติในวันนี้นะครับที่
โอ้ร้อนแย่เลยเนี่ยชุดขาวอ่ะจะเป็นลมป่ะ
ได้มาร่วมพิธีนะครับหน่วยงาน
ค่ะ สวัสดีค่ะเอาตรงนี้เราถ่ายภาพตรงไหนอ่ะ
ภาครัฐเอกชนรวมถึงสโมสรลูกเสือ
จะให้เราถ่ายด้วยป่ะ เดี๋ยวทีเดียวเลยนะโอเค
นะครับที่ ได้เดินทางมาในวันนี้นะครับซึ่งแต่ละท่านนั้นแต่ละหน่วยงานแต่ละสถานศึกษาแต่ละองค์กร มาด้วยความจงรักภักดีนะครับมาเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ล้อมความรักรวมจิตใจ พร้อมบอกให้กันทุกครา เรื่องงานหลักเขาลูกเสือเราเก่งนักหนา ไม่เคยเกียจคร้านงานทุกงานเราสักครา ร่วมมือกันทุกเมื่อ ช่วยเหลือกันทุกครา